ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาบอกวิธีการทำให้ไผ่ ออกหน่อดกออกหน่อเยอะคือเราเอาหญ้าคลุมที่โคนหรือใบไผ่คลุมที่โคนจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยคอก อย่างที่บ้านผมก็ใช้ปุ๋ยขี้หมู แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ ครับจากที่เราเอา ใบไผ่มาสุมในกอไผ่แล้วเนี่ยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์จากนั้นเราก็มาลองดูว่ามันจะงอกดีแค่ไหนลองดูครับ อืมนี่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  เนี่ยจากการที่เราเอาใบไผ่สุ่มไว้ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยงอก หน่อไผ่จะขึ้นมาเยอะมากเลย ขึ้นมาเยอะมาก นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ตัดได้แล้วยอดขนาดนี้ ผลผลิตของบ้านสวนเรือนไทย เราปลูกแค่พอเพียงพอกินที่เหลือก็แบ่งปันแจกคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ